ไปแล้วครับ ฮิตาชิหรือพี่ ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น หมายเลข 4512 ครับโอ้โห ลูกรักแอดมินนะฮะโอ้โห ได้ข่าวว่า 4509 ออกมาแล้วนี่ จากโรงงานมักกะสัน
4505ก็ทำสีต่อไม่เหมือนเดิม
ขอให้เป็นสีเดิมเถอะชอบสีเดิม สีเดิมมาดูสวยกว่าสีใหม่ วันนี้รองแอดมินทั้งสองคนไม่มานะครับแอดเลยต้องถ่ายด้วยกัน สองคนนะฮะแอดมินกับแอดมินนะฮะ ลองไปถามดูไหมล่ะเกม ฮะ
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่เหรอ ลองไปถามดูก่อนไหม ฮะ
หน้าตาไม่คุ้นเลย
เหรอ <coughs> ไปถ่ายมุมเนาะ มาแล้วมาแล้ว37มาแล้ว นู่นมาถึงนู่นแล้ว
ถ่าย37เลยก็ได้
ฮะ เออ หรือเขามากับขบวน37วะ171เหรอ ดูเหมือน4518ว่ะ ไม่รู้อ่ะแต่สีแบบนี้น่าจะใช่ มาแล้วครับ ริ้วขบวน171นะฮะ <coughs> มันต้องรอริ้วนี้สับเปลี่ยนก่อนใช่ไหม สับเปลี่ยนให้เสร็จถึงขบวนนั้นจะเข้ามาเหรอ มาแล้วครับ โบนทคันนำนะฮะ เองลองถามนะ เกมลองถามแล้วในกลุ่มอ่ะ ว่ามาถึงยังถึงไหนแล้ว มาแล้วครับ โอ้โหฮิตาชิกับฮิตาชิโอ้โหเปิดไฟ LED ใช่ว่ะ4518ว่ะดูท่าแล้ว <coughs> ปังเรียบร้อยครับต่อคอพ่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูขบวน 37 เข้ากันนะฮะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขบวน 37 เข้ากันนะฮะ